พระอาจารย์ชอบพูดคำนี้ครับว่าเมื่อเราดูอะไรแล้วเราต้องถอดรหัส จากสิ่งนั้นให้ได้สิ่งที่อาจารย์ให้ดูศีล10 ข้อเนี่ยรู้ไหมข้อที่1เขาต้องการบอกพวกเราให้ไม่มีโทสะไปทำร้ายคนอื่นศีลข้อที่2ความโลภลักขโมยศีลข้อที่3เรื่องกามศีลข้อที่4การพูดความจริงศีลข้อที่5ความประมาท เพราะฉะนั้นนะมิกกี้เรามีศีลตั้ง10 ข้อ หากเราไม่รักษาเราก็จะกลายเป็นจุดดำ ที่กิเลสมันจะจับเราได้ พระอาจารย์จะลองทดสอบเล็กๆเป็นการบ้านน้อยๆของพระอาจารย์นะว่าพระอาจารย์จะให้พวกเธอเนี่ยลุกขึ้นแล้วเดินออกไปเนี่ยเป็นแถว เข้าห้องน้ำแล้วก็รอเพื่อนให้ดีกลับเข้ามาเป็นแถวเหมือนเดิม ทั้งหมดทุกคนลุกขึ้น
ขอบคุณครับพระอาจารย์
เตรียมตัวลุกคุกเข่าไว้ก่อนพระอาจารย์จะเป็นให้จังหวะ ทำบ่อยๆอย่าขี้เกียจทำแรกๆเราต้องทำอย่างนี้ลูกแต่ต่อไปเราจะเรียบร้อยเองนะ1 2 3 4ทั้งหมดทุกคนเก็บมือสำรวมขยับออกอาสนะ ทั้งหมดทุกคนนั่งลง
ขอบคุณครับพระอาจารย์
1 2 3 4อัญชลีกราบพระเป็นการส่วนตัวครับใครอยากได้บุญก็ทำดีใครไม่อยากได้บุญก็แล้วแต่ครับ เป็นเรื่องของใครของมันอัตหิอัตโนนาโถนะ เพื่อนไปเที่ยวที่ทิเบตมาพระอาจารย์ไม่มีโอกาสไปเพราะไม่มีค่าเครื่องบิน ก็เพื่อนไปเที่ยวมาก็เลยนำมาฝากเอาไว้ อยากให้ทุกคนได้ลองฟังเสียงระฆังนี้สัก3เสียงแล้วฟังสิ่งที่พระอาจารย์จะพูดต่อจากนี้ครับยืดกายให้ตรงดำรงสติมั่นอกผายไหล่ผึ่งคอตึงหูตั้งคอไม่เอียงเสียงไม่ดัง
ใช้วิธีเดิมไหม
นั่งท่าเทพบุตรจืบ มือประสานกันไว้ เตรียมตัว ดึงสติมาอยู่ที่เสียงระฆัง ฟังเสียงนี้คิดตามเสียงนี้อีกสักรอบหนึ่ง สิ่งใดดีขอให้ทุกคนได้เก็บได้จำนำไปใช้กับชีวิต สิ่งใดไม่ดีปล่อยวางไว้ห้องประชุมอีกสักรอบหนึ่ง หนูรู้ไหมลูกโครงการของพวกเรายิ่งใหญ่มากครับ หากจะพูดเป็นตัวเงินพระอาจารย์ประมาณไม่ได้หากจะพูดเป็นตัวกำลังใช้สภาพกำลังมากมายจังเลย เงินทองที่ลงไปกำลังที่ลงไปหากมีเณรองค์หนึ่งเปลี่ยนพฤติกรรมได้กลับมาเป็นสามเณรที่ดี ทุกอย่างคุ้มทุนครับ แต่ตอนนี้ขอให้ทุกคนได้นิ่งสงบฟังเสียงนี้ คิดตามเสียงนี้ ให้เธอลองย้อนเวลาลงไปสักนิด ตั้งแต่เห็นพระอาจารย์ถือย่ามอีลุงตุงนางถือโน้ตบุ๊กเข้ามา เสียบโน้ตบุ๊กเองพูดเรื่องศีล10เราจำมันได้สักข้อไหมลูก เมื่อเรามาห่มผ้ากาสาวพัส ถือเป็นลูกพุทธเจ้า เราคือรากแก้วพุทธศาสตร์ เราต้องตั้งใจเป็นต้นไม้ที่ดีงามของพุทธศาสนา พนมมือ เจริญมนต์พูดตามพระอาจารย์เจริญมนต์ให้มาก
เจริญพรให้มาก
ถ้าไม่อยากยากจน
ถ้าไม่อยากยากจน
หัวใจมีมนต์
ขอใจมีมนต์
ความยากจนไม่มี
ความยากจนไม่มี
เจริญมนต์ให้มาก
เจริญพรให้มาก
ถ้าไม่อยากกังวล
ถ้าไม่อยากกังวล
หัวใจมีมนต์
หัวใจมีมนต์
ความกังวลไม่มี
ความกังวลไม่มี
อัญชลีวันทา
อัญชลี
อภิวาท
นอกจากสามเณรจะเรียนรู้และฝึกปฏิบัติธรรมะแล้ว การฝึกไหวพริบปฏิภาณก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับสามเณรเช่นเดียวกันครับ
พวกเธอจำคำพูดพระอาจารย์ได้ไหมว่ารถที่ดีต้องมีเบรก ถ้ารถที่ไม่ดี วิ่งได้อย่างเดียวแต่เบรกไม่ได้ ก็ไม่มีคนขี่ ใช่ไหมหากว่าเราเก่ง แต่เราหยุดตัวเองไม่ได้จะมีคนชมว่าเราดี
ก็ต้องกระโดดถีบ
ไหมครับ พระอาจารย์ให้เติมตัวเลข1 ถึง 9 ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ได้ฝั่งละ15ครับ ข้อที่2นำเส้น4เส้นขีดทับทุกจุดโดยห้ามยกปากกาครับ อ้าว
1 ถึง 9
<laughs> มาดูเฉลยเฉลยเฉลย อ้าวกลุ่มไหนถูก อันนี้มันต้องเป๊ะนะลูกข้อนี้มันต้องเป๊ะครับ
951 เห็นไหมอาขีด
จะบอกพวกเราว่าเกมที่พวกเราเล่นมันเป็นเกมเปรียบเหมือนเกมชีวิตนะลูกนะ ชีวิตบางครั้งมันต้องมีความพอดีลูก หากความไม่พอดีเกิดขึ้นเมื่อไหร่ในชีวิตของเรา มันจะเกิดปัญหาทันทีครับ น้องเณรบอกว่าเฮ้ยช่องนี้ได้15แต่ช่องนี้ ไม่ได้15ครับ นั่นหมายความว่า ชีวิตคนเราบางทีมันก็ต้อง พอดีพองามอะไรที่มันมากไป ตัวเลขไหนที่มันมีค่ามากเกินไปมันก็ทำให้เกิดความไม่พอดีขึ้นลูก หากลูกทำเกมชีวิตของลูก ปั้นแต่งชีวิตของเรา ให้มันดี คำว่าเกมโอเวอร์จะไม่มีครับ
ตั้งแต่เริ่มดูจากการบรรพชาเริ่มบรรพชามาก็ 2-3 วันนี้เนาะ ถือว่าเด็กนี่มีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากเพราะว่า เราเข้าไปสัมผัสกับเด็กเนี่ยเขาก็จะมีบางคนก็จะชอบเล่นบางคนก็จะชอบ ทำตามเราอยู่บ้างเท่าที่ได้รับข้อมูลมาก็คืออย่าง สามเณรแพลนเนี่ยแพลนใช่ไหม แพลนนี่เขาว่าสมาธิสั้นเขาไม่ยอมกินยา เท่าที่หลวงตาได้สัมผัสนี่ก็เณรเอิร์ธ กับแพลนเนี่ยวันนั้นเขา กลุ่มนั้นก็เอาไปตรวจโรคแต่เขาอยู่กับหลวงตาสองรูปเอง พาทำงาน เขาก็ชอบพาสวดมนต์ยาวๆเขาก็ชอบพานั่งสมาธิเขาก็ชอบ แต่แพลนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนว่าง่ายเอิร์ธค่อนข้างจะเป็นคนไม่ชอบพูดแต่ชอบทำตามอยู่ส่วนคนอื่นๆอย่างปังปอนนั่นเขาก็กำลังนิ่งขึ้นค่อนข้างจะเล่นมากสามเณรอยู่กับโซดานะแต่เขาก็เชื่อแต่ว่าเขาเล่นชอบเล่นเป็นเด็กที่ชอบเล่นแต่ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงมาทางที่ดีทั้งหมดกำลังจะนิ่งขึ้นแล้วประมาณทักอาทิตย์หนึ่ง ก็คงจะนิ่ง กันแทบทุกคนนั่นแหละสำหรับเด็กก็จะไปอะไรเขามากมายก็ยังไม่ได้หรอกให้เขาค่อยเรียนรู้ไป แต่ว่าตั้งแต่วันที่เขาบรรพชามาเนี่ยถือว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมาก อย่างห่มผ้าอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวนี้เขามาตอนแรกก็ทำไม่ได้ใช่เลยนะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนที่ทำได้แล้วก็ทำได้เลย แต่สำหรับเพชรเนี่ยเร็วกว่าเพื่อนเลยห่มผ้าเตรียมตัว บอกก็ เร็ว
การเดินทางบนเส้นทางพระพุทธศาสนาของสามเณรทั้ง 9 ยังคงดำเนินต่อไป และพัฒนาการของสามเณรต่างก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ติดตามความเคลื่อนไหวของสามเณรน้อยทั้ง 9 ได้ในไฮไลท์ประจำวัน สามเณรปลูกปัญญาธรรม ทุกวันทางช่อง True Vision 60 นี้พลาดไม่ได้นะครับ